หอยเชอรี่มีถิ่นกำเนิดแถบแอฟริกาใต้ และมีการนำมาเลี้ยงในประเทศแถบเอเชีย ได้แก่จีน ไต้หวัน สำหรับประเทศไทยนั้น มีการนำมาเลี้ยงเพื่อประกอบเป็นอาหารตามร้านอาหารต่างๆ แต่เนื่องจากไม่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากนัก จึงนำหอยเชอรี่ไปปล่อยลงแม่น้ำและแพร่ระบาดไปในจังหวัดแถบภาคกลางอย่างรวดเร็ว สำหรับพื้นที่ตำบลเหล่าโพนค้อได้มีการนำมาเลี้ยง โดยนำเข้ามาจากจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากเห็นว่าเป็นหอยที่มีขนาดใหญ่เกือบเท่ากับหอยปัง หลังจากนั้นมีการขยายพันธุ์แพร่ระบาดไปทั้งตำบล หอยเชอรี่เป็นศัตรูตัวร้ายสำหรับนาข้าว มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว เนื่องจากสามารถออกไข่ได้ทุกฤดูกาล จะผสมพันธุ์กันในช่วงกลางวัน พอช่วงกลางคืนจะออกมาวางไข่ หอยเชอรี่ตัวหนึ่งสามารถออกไข่ได้หลายชุด หรือหลายแผง ในแผงหนึ่งมีไข่ตั้งแต่ 1,000 ถึง 3,000 ฟอง เมื่อเทียบกับไข่ของหอยโข่ง ซึ่งมีจำนวนแค่ 300-500 ฟองเท่านั้น หอยโข่งนั้นจะมีขนาดตัวเล็กกว่าหอยเชอรี่มาก มีน้ำหนักเพียงแค่ 20-60 กรัมเท่านั้น เมื่อตัวเต็มที่ ส่วนหอยเชอรี่นั้นมีขนาดน้ำหนักตั้งแต่ 70-120 กรัม เมื่อโตเต็มที่ หอยเชอรี่จะระบาดและแพร่ขยายพันธุ์มาก ในบริเวณที่มีน้ำขังตลอดปี จากการออกไปสำรวจพื้นที่นาข้าว บริเวณใกล้ลำห้วยยาง บ้านโพนไฮหมู่ที่ 2 ผู้ช่วยวงหาธงชัยเล่าว่า
เชไม่มันหดได้ดำไม่
จำ
ให้เว้าเอาโลด
โอ้ยรู้
บ่เว้าว่าเสมบ่นะ ว่าดำไม่โลดไปมันบ่เป็นตาเสมจักสิไปเสมไปได้อันนั้นน่ะ
การกำจัดหอยเชอรี่สำหรับผู้ช่วยวงหาธงชัยแล้วเลือกใช้วิธีเก็บใส่กระสอบและมัดปากทิ้งไว้ 5-7 วันหอยเชอรี่ก็จะตาย เกษตรกรบางรายที่มีที่นาใกล้กับผู้ช่วยวงหาธงชัยเลือกใช้สารเคมีในการฆ่าหอยเชอรี่ ถึงแม้ปูหอยขมปลาจะไม่ตาย แต่ทำให้ชาวบ้านในแถบนั้นไม่กล้าเก็บปูหรือหอยขมไปกินเป็นอาหาร เนื่องจากกลัวสารเคมีตกค้าง ส่วนชาวบ้านที่ไม่รู้ว่าที่นาแถบนั้นใช้ยาฆ่าหอยเชอรี่ ก็คงจะมีการเก็บปูหรือหอยขมไปกินเป็นอาหารเป็นแน่แท้ ส่วนผลข้างเคียงหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้นนั้น ก็ยังไม่อาจทราบได้ว่าจะมีผลมากน้อยประการใด การกำจัดหอยเชอรี่ที่ได้ประโยชน์และไม่เกิดอันตรายนั้นมีหลายวิธี ดังนี้ 1. การนำหอยเชอรี่มาทุและหั่นเป็นชิ้นๆ และนำไปวางไว้ให้กบกิน ขณะที่ใช้นั้นกบ100ตัวให้กินหอยเชอรี่วันละ5กิโล 2. การนำหอยเชอรี่มาทำเป็นอาหารปลาดุก โดยทำวิธีเดียวกันกับกบ ส่วนไข่นั้นสามารถนำมาโยนให้ปลาดุกกินได้เลย 3. การนำมาทำเป็นอาหารไก่โดยต้มหอยเชอรี่ให้สุก เพื่อป้องกันพยาธิที่จะติดจากหอยเชอรี่สู่ไก่ พอต้มหอยเชอรี่สุกแล้วควักเอาแต่เนื้อมาหั่นเป็นชิ้นๆนำไปหว่านให้ไก่กินเพื่อเพิ่มโปรตีนและทำให้ไข่ดกมากยิ่งขึ้น 4. การทำปุ๋ยน้ำชีวภาพจากหอยเชอรี่ โดยนำหอยเชอรี่มาทุบให้เปลือกแตกและนำไปหมักในถังหมักกับกากน้ำตาลและหัวเชื้อ EM โดยใช้อัตราส่วน หอยเชอรี่ 1 ส่วนต่อกากน้ำตาล 1 ส่วน ต่อน้ำจุลินทรีย์ EM 20 cc และน้ำเปล่า 5 ลิตร หมักไว้ 2-3 เดือน ก็จะได้ปุ๋ยน้ำชีวภาพสำหรับใส่พืชผักผลไม้โดยไม่ต้องซื้อ การกำจัดหอยเชอรี่ที่ได้ผลมีประโยชน์และไม่เกิดอันตรายคือการเก็บหอยเชอรี่มาทำเป็นอาหารสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรช่วยกันเก็บ และนำมาทำประโยชน์ดังกล่าวข้างต้น หอยเชอรี่ก็คงจะลดน้อยลงและหมดไปในที่สุด